ถ่ายใกล้ๆเดินมาดูนี่ป๋านี่โอ้ยเท้า
ขาว
คิวเว้ย
เดี๋ยวเสียวหลุด
ตัววิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
วิ่งไหนอะ
สวิงเอามานะพี่ถือมาหมดอะเป๊ลองดูดิ
หลังรถละมั้ง
ถือมา
พี่เอาแป้งใหญ่ของมันอะ
เกี่ยวหลังหรือเกี่ยวปาก
ไม่รู้ครับมันมันไม่กัดเลยนะ
ว่าไอเทส
เนี่ยเขาได้เขาได้คอนเทนต์ของรองทรงเราด้วยนะ <laughs>
คิดเป็นปลาอะไรเนี่ย
โอ้บอกไม่ได้เลยครับตื้อๆอย่างเงี้ย ปรากฏก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าส่วนมากจะเป็นปลาแดงนะ
อืม
มันไม่ค่อยดิ้นอ่ะ
ปลาอะไรครับรับ รับแขกหมายนี้ปลาอะไรขึ้นรับแขกหมายนี้ครับพอบูม
ปรากฏ
ปรากฏนะครับปรากฏไซส์อ่าไซส์แบบขวดเป๊ปซี่ขวดเล็กนะคะ
ตอนนี้เป็นปลากดปลาแดง
นี่นะนี่นะ
นี่ครับปลาแดงไซส์สวยครับ
โอ้ยแดงไซส์สวยว่ะ
ไหนบอกว่าเกี่ยวแดงที่ไหนน้ำเงินเนี่ยเหรอ
โอ้น้ำ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาแดงปลาแดง
ฮะ
ปลาแดง
นี่นะนี่นะไซส์สวยมากเลย
ไหนดูดิ
นี่ครับ
สีนี้แก้ว
ปลาน้ำเงิน
เดี๋ยวบันเจิดเลย
สีลุงเลย
ปลาน้ำเงินปลาน้ำเงิน
ปลาแดง
อ้าวยังไงกัน
เที่ยงจังเลยเนี่ย
เออปลาแดงว่ะ
มาด้วยกันปะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมัน
เป็นไงล่ะ
ปลาแดง
วะ เอา gripper สิครับนะ
เจ้าของเจ้าของแบรนด์กับ tester เริ่ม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 เถียงกันละไม่
ติด
ปลามันเหมือนปลาน้ำเงินนะ
ไม่รู้แดงหรือไม่รู้น้ำเงินนะ
สองเงี้ยงเลยไม่หลุดเลย
นี่ครับ
ตัวสวยเลย
ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูนะ
นี่ไงนี่ไง
เอฟ ซี บอกว่า
ฝ่ามือนะคะ
กินกันเห็นๆสดๆร้อนๆ
นี่เลยโอ้ถ่ายรูปก็สวย
เหยื่อตกลงไปกัดเลยนะตัวนี้
อ่า
ปึ๊กแล้วบอกว่าติดติดถุงบอกว่าติดถุง
ตัวนี้ลองทรงไวเบชั่นสิบกรัม
สายอะไรแรกแล้วคะ
ล้างหน่อยนะพี่ล้างหน่อย
สาย พี อี ศูนย์จุดหกถักแปด
อันรัว
อันรัวครับ
อ่า
แบ็คเปเปอร์
อ่า
พี่ดามส่งมาให้นะบอกว่า
เป้
ถึงที่ไหนอะ
มีปะ
ถึงเนื้อลงมา
บันทึกหรือเปล่า บันทึกยัง ปลาอะไรวะตีลงน้ำกินเลยอะ ไม่ขึ้นวะ
จับเอ็นดึงไหม
เอดูกล้องก่อน
น่าสวิงนี่นู่นไง นัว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 ใช่ปะ
เอดูกล้องให้ตรงปล่อย ตัวใหญ่อันนี้ อุ้ย ไม่ใช่ ปลาแดง ถ่ายใกล้ๆเดินมาดูนี่ปลานี่โอ้ยเท้า
ขาว
คิวเว้ย
เดี๋ยวเสียวหลุด
ตัววิ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
วิ่งไหนอะ
สวิงเอามานะพี่ถือมาหมดอะเป๊ลองดูดิ
หลังรถละมั้ง
ถือมา
พี่เอาแป้งใหญ่ไหม
ไม่ต้อง
จะหลุดนะ
สวิงมันไม่มีทำไงสวิงอยู่หลังรถ
เอาไปถือนี่เดี๋ยวพี่ให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายนี่ ถ่ายนี่
ครับ
ขาว
เฮ้ย
เป๊ะแล้ว อย่าออกหนู
เฮีย หาย
ผิดคิวจนได้เลย
เคยถ่ายไว้ดิ ถ่ายไว้ต้องจับให้ ตีปุ๊บกินปั๊บ โอ้ย ลงน้ำไปดิโหช็อตเมื่อกี้ถ่ายเห็นไหมนะ
พี่เอส่งมาพอดี
ต้องถ่ายเป็นอันหนึ่งเลย นี่
อยากไม่ได้กิน
หลายโลนะ
เฮ้ยดูหญิงว่าไง
ฟางปุ๊บ กดหน้าจอดิไม่ต้องไม่ต้องกดบนกดหน้าจอติดปะ เนี่ย ตีลงไปตึ๊บ กินเลย ไอ้ข้าวกินมันหมู นี่
เอือบ
นึกว่าปลาแดงปลาขาวดูปากดูปาก ข้าว ข้าวแดกมันหมูครับผมก็ใสสวยแล้วตัวนี้เนี่ย เกือบไม่ได้กินนะหลุดตรงเนี้ย
จะโดน
โดนลงน้ำนี่ดูสิเนี่ย
เปียก หน้าหน้าไปแล้วเปียกหมดเลยครับเนี่ย
พุงแหลมนี่ครับไอ้เหี้ยหลุดตรงเนี้ยสวิงอยู่บนรถนู่นนะ นี่ แก้วดิครับ อย่าปลอมไม่ต้อง มันหมู บ้าง นี่ครับ ดูนี่ เบ็ดเบอร์เจ็ดครับ พี สอง เอาไอ้คาวขึ้นอะเบ็ดตัวแค่นี้ ผิดคิว แจ๋ว
เอาแฟนไปด้วย
ขึ้นได้ไอ้ผม
อ๋อ
ขึ้นได้ กินแรง มาแล้ว
โอ้พี่
ไหนดูดิ เฮ้ยวันนี้คันนี้พระเอกเลยเนี่ยว่าประมาณคันเฉียวโอ้ยตัวสวยเนี่ย
หันหันพระเอกเลย ลงได้
มาจนได้ มาอะไรเนี่ย
อาพรมหัวเหม็น
อยู่ไหนอะมาผมอยู่ไหน
ฮะ
เอาอย่างดี
มาแล้ววะ กินไอ้นี่นะกินติ้ว
เอาตัวมันใหญ่มันก็ดูดเตี้ยวไปเลยดิ
โห กิจการเลย
โอ้ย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 
หนักอะเนี่ย
โอ้โห หันหลัง
เฮ้ยพี่แหลมมันไอ้นี่มัน
หันหลังอีกแล้ว
มันหนักจริง
หันหลังสู้อีกแล้ว
ติดปะ
ๆนะอยู่เฮ้ยหลุดแล้ว หลุดตรงเนี้ย
โอ้โห
ตัวดีไง
อุ้ย
เฮ้ยอยู่นี่ว่ะมามามา
อยู่เปล่า มันว่ายสวนหรือเปล่า
อืม
สายอีกแล้ว
สู้ไหม
อืม
โอ้ยโอ้ยสู้ว่ะ เปิดเบรกเปล่า
ไม่เปิดไม่เปิด
เราเปิดแล้ว ดึงเลย
ค่อยๆ
เอ็นเล็กนะ หุย
เฮ้ย
อะไรวะ
เอาปลาลึงวะนะ เอาละ ปลาลึงวะนะ
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยมาเถอะไอ้นี่ตาคว่ำมาเนี่ย
ว่า ว่าสวาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บึกหรอก
ตาคว่ำมาดูดิพี่ตาลงล่างนะ
บึกมันจุกปลาบึก
ป้าอะไรวะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวนี้ยังไม่แกะเลยตัวนี้นั่นอีก ป้าอะไรนะ
ตาคว่ำลูกกระบึก
เออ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 ลูกกระบึก
กระบึก
ลูกปลาบึก
ทำไม
ไหนยกดิยกดิยกดิ
รอยบึกเลยเฮ้ย
ยกดิ
นี่ไงเนี่ย
แจ๋วโอ้โหน่าดูนะ
เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ
โลว่า
ต่อช็อตเลยวะ
เอ๊ะวัดตัวตัวนู้นเดี๋ยวเล่นใจก่อน เอาแล้ววะ
เฮ้ยเออัดขึ้นมาเลยไม่เปิดด้วยยกยกขึ้นเฉยๆเลย
ขยันรุ่น
มันไม่มันได้ไงถ้ามันดึงนั่นไปก็ไม่ไม่อัดหรอก
ขยันแล้ว
แจ๋ววะแจ๋ววะ
ไม่อยู่กันเลยนะพี่ จับไงวะ จับหางไง
เฮ้อแต่หาว่าสะบัดเกาะดิ
จับหาง
จับตรงไหนอะ
จับหางไม่ให้สะบัด
หมา
แล้วแกะ
จับตรงไหนวะ ลูกมันบึกลูกพี่
ไม่ได้ไม่น่าใช่สว่านเหมือนลูกกระบึกอะ ตาความเดี๋ยว อาจจะของแบรนด์ลองทรงมาดูหน่อยปลาอะไร
ไม่รู้แล้ว
ไหวเหรอ
บิ๊กไหว
อ๋อแบบตรงนี้ไง อ๋อลูกมัน
มันไม่บิ๊กกันเลยพี่
<laughs> มันไม่บิ๊กก็ดิ
แต่เป็นพันบิ๊กไหวที่
อ๋อเราลูก
เอาไปเลี้ยงได้หรอวะ
ลูกบิ๊กหวายเอาวะเอาวะ
เดี๋ยวสด เหนียว
จับนี่ดิจับหัวดิ จับซอกคีบอ่ะ นั่นแล้วเออสวยจัดตอนนี้ละหมดฤทธิ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปตามพ่อมา
อืม
ไปตามพ่อมาลูกปะเนี่ยลูก
เออเออ เออยังไงวะ เดี๋ยวควางควางใหม่ก่อน บ้าอะไรเอ่ย โอ้ยกดขันกดโอ้ยกดไปขันอย่างเดียวเลย โกกวะ
เฮ้ยมาแล้ววะ
มาอีกแล้วเฮ้ย ควางเมื่อกี้เนี่ย
ใหญ่ไหม
เฮ้ยใส่ดีนะ โอเคครับเริ่มข้าวครับเย็นๆ หลังจากไอ้ข้าวทำพิษไป ไปโอเค
ของพี่โอ๋ตั้งได้ไหม
โอ้ยรูด
เฮ้ย คันกระดกเลย
เฮ้ยหลุดหรือมันตามวะหลุด
รูด
อุ้ย
จะแค่ น้ำแดงออกฤทธิ์ น้ำแดงออกฤทธิ์
ไปดีเลย
โอ้โหเฮ้ย
วิทย์ไม่โดนไง
โดนอยู่แล้ว
ลื่นเลยไหม
โอ้โห โหระดับตั้งคันอย่างนี้เปิดเบรกแล้วด้วย จะพุ่งลงน้ำอ่ะ เอาใหม่เหลืองอยู่